นี่คือรถหัวหน้าสังคมเด้อ ฮะเฮ้ไปจ้าจ้า เฮ้ จ้าแม่เสี่ยวอ่านเต็มที่เลย สวยกะจริงนะสาว ขาวกะจริงนะน้องแม้นมีทองจะให้เจ้าแต่ง คันละมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เพลินกะจริงนะน้อง ไผ่ป้องก็สิว่างามสม คิ้วต่อก็ยังแถมข้อกลมหางตาแม่คมเหมือนจะบาดใจอีชายหัวบ่บ้านอยู่ซ้ายเออผู้ใดละเขาเป็นคู่สอดแม้นยำนอนบ่มีไผก็ออด สองแขนและของอ้ายสิสอด กอดไว้บ่ให้ไผมาคองหอมลายสิมาละแก้มนาง หอมตั้งแล้วก็สาวอื่นอื่นหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืน เงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามอง คุณนายนุชครับ